หนูพูดด้วยสิ
วันนี้มาปล่อยหอยนะคะ ทำบุญ คุณแม่พามาปล่อย
ลูกได้เอาหอย เป็นนั้นเป็นพันชีวิต
มาให้น้องโย
นะ เอาลงมา
ให้โยจับด้วย
ให้หมดความขมขื่น ไอ้ที่มีอยู่ก็ขอให้รุ่มรื่นมีชีวิต ที่ดี ขอให้เป็นมงคลในชีวิตกับครอบครัว ให้เขามีชีวิตปลอดภัยอย่างที่ข้าพเจ้าปล่อยเขา ให้เขาไป อยู่ที่เป็นที่ของเขาที่เขาปลอดภัย
สาธุ
ขอให้บุญกุศลครั้งนี้หนุนนำให้ชีวิตข้าพเจ้าและครอบครัว จงมีแต่ความสุขความสุขความสบาย
เอา
เดี๋ยว ขอให้อยู่มีความสุขนะ
แค่นี้ก็ได้นะแม่จะเข้าไปอะไรเยอะ
โยถ่ายรูป รับบุญด้วยกันเด้อ
สาธุ
แม่ช่วยชีวิตหนูไว้แล้วนะ
มันดูดกระมังอย่างนี้เหรอแม่
ใช่ ให้ชีวิตหนู มีแต่ความสุขนะ เอาบุญมาให้เพื่อนๆทุกคน สิ่งที่เราตั้งใจ
สาธุ
ก็ขอให้เราได้คิดดีขอให้ได้ดีเนาะสาธุ